เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าล้านเต็ม10อีกแล้วล่าสุดนั้น FIVB ครับยกย่องไทยของเราเป็นเมืองหลวงพร้อมกับฝรั่งฟินข้าวเหนียวมะม่วงโด่งดังถึงสหรัฐอเมริกาและอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องพูดถึงและก็น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากครับมาอัปเดต5สาวไทยหนีตายในเนปาลหลังจากมีการชุมนุมประท้วงกันอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็มีการอัปเดตออกมาแล้วเรื่องกันเลยครับเริ่มจากอัปเดตวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันก่อนกับการเล่นที่ลีกเนปาลนะครับโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ถือว่ายังชุลมุนวุ่นวายกันอย่างต่อเนื่องเรียกว่าโกลาหลเลยก็ได้นะครับก่อนหน้านี้มีสาวไทยเราที่เล่นในลีกอาชีพเนปาลอยู่5คนก็ประกอบไปด้วยดารินปิ่นสุวรรณครับภัทราทิพย์แสนตระกูลวรัญญาศรีละอ่องอภิญญาปฏิบัติทองและก็น้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วซึ่งก็เริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่5ถึง13 กันยายนเลยแต่ตอนนี้เหมือนการประท้วงนั้นจะยกระดับความรุนแรงอย่างต่อเนื่องและก็มีรายงานออกมาครับได้สอบถามไปยังสาวไทยเราทั้ง5คนแล้วนะครับก็ปรากฏว่าทั้งดารินภัทราทิพย์และก็วรัญญานั้นบอกว่าอยู่โซนปลอดภัยตอนนี้อยู่ได้แต่ในโรงแรมครับไม่ได้ออกไปไหนสนามบินปิดอยู่เมื่อทางการควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเนี่ยคาดว่าจะได้กลับไทยแล้วการแข่งขันเนี่ยจะสิ้นสุดลงในทันทีแต่ว่าในน่านฟ้าสนามบินก็ยังขึ้นบินไม่ได้นะครับก็ต้องรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนทีมถึงจะส่งกลับก็เป็นสามสาวที่อยู่ร่วมทีมกับลลิตปูควีนนะครับส่วนอีก2สาวครับก็คือน้องอภิญญากับน้องกาญจนาที่อยู่ร่วมทีมการมันดูสไปซ์นะครับก็สถานการณ์ถือว่าร้ายแรงเลยนะครับคือทั้งน้องอุ้มอภิญญากับน้องบีมกาญจนาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่ามันรุนแรงมากนะครับโดยก็มีการเล่าออกมาว่าต้องหนีตายออกมาจากโรงแรมที่พักเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นประท้วงและก็บุกทำลายและก็จุดไฟเผาซึ่งทั้งคู่ก็ต้องรีบออกมาโดยทิ้งสัมภาระเอาไว้และก็เอาออกมาได้เพียงแค่โทรศัพท์และพาสปอร์ตเท่านั้นนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดของน้องๆทั้ง5คนที่บินไปเล่นในลีกเนปาลที่อันตรายที่สุดเนี่ยก็คงเป็นน้องอภิญญากับน้องบีมนะครับเพราะว่าอยู่ในเมืองที่เขากำลังมีการประท้วงกันเลยตอนนี้ก็ปลอดภัยทั้ง5คนนะครับและก็เตรียมที่จะบินกลับมาประเทศไทยเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์และก็ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดกับสาวไทยเราทั้ง5คนด้วยในลีกเนปาลนะครับเอาละมาตามติดตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับซึ่งก็ยังไม่จบยังมีเสียงชื่นชมออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่บอกว่าล้านเต็ม10เลยครับกับเมืองไทยของเราก็เรียกว่าล่าสุดนั้น FIVB ถึงขั้นยกให้เป็นเมืองหลวงของวอลเลย์บอลโลกเลยแล้วคำว่าลูกรักก็ถือว่าไม่เกินจริงซึ่งก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดออกมานะครับว่าปีหน้าเมืองไทยของเราครับก็ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน VNL 2026 แทบจะ 100% แล้วเพราะว่าปีนี้เนี่ยผลงานอย่างยอดเยี่ยมและก็เป็นสิ่งที่ชื่นชอบของ FIVB เลยแบบว่าเชียร์ทุกทีมไม่มีการแบ่งแยกประเทศบรรยากาศกองเชียร์ไทยก็คือที่สุดในโลกสนุกเต็มที่อบอุ่นมีอารยธรรมซึ่งบรรยากาศเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ามันคือเนื้อแท้ของไทยเราจริงๆครับก็เลยทำให้ FIVB นั้นประกาศตัดสินใจว่าปีหน้า ไทยของเราได้เป็นอีกหนึ่งเจ้าภาพอย่างแน่นอน ซึ่งก็น่าจะเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกเพราะในปีนี้ทาง FIVB ก็ให้เราจัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเลือกจัดชิงแชมป์โลกก่อนก็เลยปฏิเสธเนชั่นลีกไปแต่ว่าปีหน้าเนชั่นลีกมาหาไทยเราอย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นรอบ final หรือว่าเป็นรอบแบ่งกลุ่ม แต่ผมคิดว่ามารอบไหนก็ได้นะครับเรายินดีเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวอลเลย์บอลโลกเลยก็ได้นะครับที่ทางฝรั่งต่างชาติยกฉายาให้กับสาวไทยเราและก็เมืองไทยของเรา ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับยังอยู่กับคำชื่นชมของต่างชาติคำชื่นชมของนักกีฬาซุปตาระดับโลกนะครับคนที่เราต้องพูดถึงกันเลยก็เป็นกาบี้ซุปตาสาวบราซิลนะครับล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะกลับบราซิล ก็ฝากข้อความพิเศษถึงแฟนๆชาวไทยเราด้วยนะครับคือกาบี้บอกว่าอย่างที่ฉันพูดไปตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์นี้อะไรก็ตามที่เราชนะได้ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งเป็นของบราซิล และอีกครึ่งหนึ่งเป็นของประเทศไทยเหรียญทองแดงนี้ก็เช่นกันเป็นของเราทั้งคู่ทุกสิ่งที่พวกคุณทำให้พวกเราเนี่ยมันมหัศจรรย์มากก็รู้สึกได้ถึงพลังความหลงใหลและก็ความรักที่มันช่วยดึงพวกเราขึ้นมาแต่ก็สัมผัสได้ถึงความรักและความเมตตาจากผู้คนจริงๆนี่คือชัยชนะของบราซิลและไทยร่วมกันขอบคุณมากและหวังว่าจะได้กลับมาที่นี่อีกเพราะประเทศนี้มันพิเศษมากคนไทยน่ารักและมหัศจรรย์จริงๆเป็นสิ่งที่กาบี้เปิดใจออกมานะครับหลังจากที่กำลังเดินกลับประเทศบราซิลและก็มีทิ้งท้ายด้วยครับว่าไทยแลนด์รักมากๆโอ้โหการที่นักกีฬาระดับโลกออกมาพูดแบบนี้เนี่ยคือถ้าเขาไม่รู้สึกจริงๆเขาจะไม่พูดออกมาเลยนะครับเราเองก็ต้องชื่นชมตัวเองด้วยนะครับที่ทำให้นักกีฬาระดับโลกนั้นมาแข่งขันที่บ้านเราและก็หลงรักได้มากมายขนาดนี้หลงรักความเป็นไทยหลงรักพลังที่ส่งไปให้แล้วทุกครั้งที่พบกันทั้งในและก็นอกสนามเนี่ยคือเราอบอุ่นเป็นอย่างมากนี่เป็นเพียงคนเดียวจริงๆมันมีอีกเยอะมากนะครับแต่ผมหยิบยกมาเพียงแค่ไม่กี่คนอีกคนนึงครับที่บอกว่าล้านเต็ม10เลยก็คือแมดิสันสกินเนอร์นะครับโอ้โห หลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ไปครับก็ได้มีการเดินกินสตรีทฟู้ดรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงครับซึ่งก็ให้คะแนนเต็มแบบโอ้โหเยอะมากและเป็นสิ่งที่เมดินสกินเนอร์นั้นเขาชอบมากนะครับซึ่งก็เป็นนักวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมารีวิวข้าวเหนียวมะม่วงครับโดยที่ให้คะแนนนั้นตื่นเต้นสุดๆก็คือล้านเต็ม10โอ้โหล้านเต็ม10เนี่ยเยอะมากนะครับคือเป็นสิ่งที่เขาน่าจะชอบจริงๆแหละไม่งั้นไม่คะแนนแบบนี้แล้วเจ้าตัวก็บอกว่าตื่นเต้นสุดๆเลยที่จะได้ลองกินข้าวเหนียวมะม่วงทุกอย่างที่ไทยนั้นถูกมากมื้อนี้ฉันจ่ายไปประมาณ 4-5 ดอลลาร์แต่ว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยฉันคงจ่าย 10-15 ดอลลาร์แล้วก็พอชิมไปปั๊บมีเสียงพูดตอบกลับออกมาเลยครับบอกว่าโอ้พระเจ้ากลิ่นหอมมากอร่อยจริงๆฉันคงกลับมาที่ร้านนี้ทุกเดือนและฉันเองก็จะกินกล่องนี้ให้หมดให้คะแนนไปเลย1ล้านเต็ม10โอ้โหเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากนะครับก็เป็นเมดิสันสกินเนอร์ดาวตบสาววอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าทีมจะตกรอบแต่พวกเขาเองก็ ยังเฮฮาปาร์ตี้นะครับเพราะว่าบรรยากาศการแข่งขันที่ไทยเรามาสนุกเหลือเกินส่วนอีกคนนึงครับก็เป็นดีเจสตารี่นะครับก็เป็นดีเจในศึกชิงแชมป์โลกด้วยที่มีการเปิดเพลงมีการเล่นแสงสีเสียงต่างๆก็ได้ออกมาชื่นชมไทยเราอีกแล้วนะครับคือดีเจสตารี่เนี่ยชื่นชมไทยเราอยู่บ่อยครั้งมากไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพครั้งไหนในชั้นลีกหรือว่าชิงแชมป์เอเชียรายการที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะชื่นชมเราอยู่ตลอดเช่นเดียวกันกับครั้งนี้นะครับก็ได้ออกมาบอกว่าตั้งแต่วันที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกตัวเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าประเทศนี้ผู้คนที่นี่มีคุณค่าเกินกว่าจะเป็นแค่จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวซึ่งเขาเองก็เคยใช้เวลาหลายปีอยู่ที่นี่และก็มีการขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยของเราครับที่บอกว่าสร้างการแสดงอันยิ่งใหญ่บนสนามแข่งขันและก็เต็มไปด้วยความเข้มข้นอันนี้เป็นดีเจสตารี่นะครับที่ออกมาชื่นชมไทยเราก็ยังมีข้อมูลหนึ่งครับที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันเหลือเกินล่าสุดเนี่ยมันมีข้อมูลเชิงลึกจากสื่อต่างประเทศออกมาเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์และก็แหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องซึ่งมีการบ่งชี้ว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดและสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกก็คือการตอบรับจากนักกีฬาวอลเลย์บอลแต่ละชาติที่นักกีฬาหลายคนนั้นพวกเขาต่างประทับใจในมิตรภาพและก็ความอบอุ่นที่แฟนชาวไทยคอยต้อนรับอย่างใกล้ชิดและก็เป็นกันเองสื่อต่างประเทศหลายสื่อครับได้รายงานเรื่องนี้นะก็มีการระบุว่าการโพสต์ข้อความเชิงบวกของนักกีฬาเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าและประชาสัมพันธ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งเน้นย้ำว่าภาพลักษณ์ที่ประเทศไทยสร้างขึ้นไม่ได้มาจากโฆษณาแต่มาจากประสบการณ์จริงของนักกีฬาเองแล้วสำหรับแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติที่ตัดสินใจเดินทางมาร่วมชมการแข่งขันในประเทศไทยของเราเองก็ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าบรรยากาศภายในสนามหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับทั้งความตื่นเต้นเสียงเชียร์อันเป็นเอกลักษณ์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งแฟนวอลเลย์บอลบางคนเนี่ยถึงกับกล่าวว่าพวกเขาไม่เคยเห็นการเชียร์ที่เต็มไปด้วย passion ขนาดนี้มาก่อนนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ถึงแม้ว่าจะจบไปหลายวันแล้วนะครับแต่เสียงชื่นชมมันก็ยังมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนโดยเฉพาะจากนักกีฬาเอ่ยจากสื่อต่างประเทศเอ่ยมันก็บ่งชี้ชัดจริงๆว่าไทยของเรานั้นคือเมืองหลวงของ FIVB อย่างที่เขายกย่องมาเลยแน่นอนว่าเนชั่นลีกปีหน้าจะยังมีไทยเราที่เป็นเจ้าภาพนะครับข่าวดีและเกือบจะ 100% พอฟังแบบนี้แล้วก็ใจฟูขึ้นมาทันทีนะครับเอาละมาตามติดตามต่อกันอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับสาวไทยเรานะครับมาอัปเดตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงกันบ้างหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับลีกที่ทีมชาติไทยของเรานั้นไปเล่นมีลีกไหนบ้างซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจุกๆครับ16รายชื่อ16คนที่ไปโลดเล่นในต่างแดนกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราถือว่าเยอะมากครับแล้วชุดใหญ่เนี่ยเกือบจะทั้งหมดเลยที่ไปเล่นต่างแดนซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่คนแรกครับพี่ใหญ่และเป็นดีเจนของเวทีโลกเลยก็คือนุสราต้อมคำย้ายไปเล่นมือเซตและก็เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนกับสโมสรควีนซี่คาริยาคนที่2ครับก็เป็นวิมลรัตนพันธ์ร่วมทีมกับอารามาเรยามากาตะคนที่3เป็นยูฟ่าดลพรครับร่วมทีมกับอารามาเรยามากาตะและก็คนที่4อัจฉราพรคงยศร่วมทีมกับอารามาเรยามากาตะก็เป็นสโมสรที่ดึงสาวเราไป3คนเลยนะครับคนที่5ครับ ยังมีหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วที่ก่อนหน้านี้ผมเองก็คิดว่าน่าจะกลับไทยแต่ไม่ใช่ครับไปร่วมทีมฮิซามิสึสปริงก่อนหน้านี้อยู่กับทีมควินซี่คาริยานะครับแต่พอย้ายทีมปั๊บไปร่วมทีมใหญ่กว่าเดิมส่วนอีกคนนึงก็เป็นทัดดาวนึกแจ้งครับโดยก็อยู่กับทีม PFU Blue Cat ในลีกของญี่ปุ่นและอีกคนนึงเป็นชัชจนโมกศรีอยู่ร่วมทีมกับวิกตอเรียฮิเมจิส่วนธนัชชาสุขสดนะครับอยู่ร่วมทีมกับลีกเกาหลีอย่างไฮพาร์ทพิมพิชยาโกกรัมครับดาวเด่นดาวดังในปีนี้ของเราก็ไปอยู่ฝรั่งเศสเลยครับไปร่วมทีมกับแนนซี่วอลเลย์บอลอีกคนนึงครับพรพันธ์เกิดปราดยังคงอยู่กับออร์แลนโดวาคิรีในสหรัฐอเมริกาวิภวีสีทองครับอยู่ร่วมทีมกับเรสปาร์คในเกาหลีใต้ศศิภาพรจันทวิสูตรครับสดๆร้อนๆอยู่ร่วมทีมกับเดนิซิลดิวิชั่น 2 ของตุรกียังมีปิยนุชแป้นน้อยครับไปเล่นอยู่กับ LOVB Athlete Unlimited ในลีกสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ต้องรออัปเดตสโมสรอีกรอบหนึ่งส่วนอีก3สาวไทยเราทั้งดารินภัทราทิพย์วรัญญาบีมกาญจนาและก็อภิญญานั้นเล่นในลีกเนปาลที่กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยซึ่งนี่ก็คือรายชื่อสาวไทยเราครับที่ไปร่วมเล่นในต่างแดนต้องบอกได้เลยว่าชุดใหญ่เกือบ 100% ที่ไปร่วมเล่นหลังจากนี้ก็ต้องตามติดตามต่อกันเลยครับว่าสุดท้ายแล้วฟอร์มจะเป็นยังไงกันบ้างโดยเฉพาะลีกญี่ปุ่นที่เราไปถึง7คนแล้วก็ยังมีลีกเกาหลีใต้รวมถึงลีกฝรั่งเศสที่ต้องติดตามกันกับพิมพิชยาก็รอรับชมอัปเดตกันได้นะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย